ตอนเรื่องรักน้อยนิด
ฮะสตรอเบอรี่ น่ากินจังเลย
ถ้าอย่างงั้นขอสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็ต้นหอม หัวมัน กระเทียม มะเขือเทศ แตงกวาขึ้นช่ายผักกาดแล้วก็นี่ แล้วก็นี่ด้วยค่ะ
เอ้ยซื้อขนาดนี้เลยเหรอ เอ้ยหนักจัง
อดทนหน่อยสิจ้าลูกอีกนิดเดียวเอง
อ๋อ โอ้ยแขนจะหลุดอยู่แล้วอะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ ได้ไดจังมาช่วยเนี่ยแม่เบาแรงไปมากเลยนะเนี่ย
ไม่ซื้อมากไปหน่อยเหรอครับ
ก็ของมันทั้งถูกแล้วก็สดด้วยนี่นา
แต่มันก็ เออ วิสเป็นอะไรไปโดนของทับจนเลือดออกเลยเหรอ
ฮะอ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้ะ สีแดงเนี่ยเป็นสีสตรอเบอรี่ต่างหาก
เอ๊ะสตรอเบอรี่ จริงด้วย
Yeah.
อีวิสนี่แกกินสตรอเบอรี่หมดเลยเหรอ อะไรเนะ่ะแย่ที่สุดเลยไอตัวตะกละ
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าตัวร้ายตัวนี้มันเหมือนใครกันนะ
จริงด้วยสินะคะ เมื่อก่อนบ้านนี้ก็มีเด็กคนหนึ่งเหมือนแบบนี้เป๊ะเลย
เอ๊ะ เรื่องอะไรครับ
ก็เด็กที่กินสตรอเบอรี่ที่ซื้อมาจนหมด แล้วก็ปากแดงแจ๊ดแจ๋เลยไงจ๊ะ
ตอนนั้นเพิ่งจะ2 ขวบได้ละมั้งเจ้าน่ะตะกะไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะไดสุเกะเอ้ย
<laughs> จริงด้วยนะ
เหมือนเจ้าตัวร้ายนี่เหรอ
เจ้าหมาที่บ้านฉันนะชื่อว่าโทมาโท มันมักจะมารออยู่ที่หน้าทางเข้าบ้าน แล้วก็เลียหน้าเลียตาฉันใหญ่เลย
เออหมามันก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะแมวยังเท่กว่าตั้งเยอะเลย และบางทีมันก็ชอบให้เจ้าของอ่ะเข้าไปเล่นกับมันด้วยนะน่ารักจะตายไป ที่บ้านมีตั้ง3 ตัว ถึงจะเป็นพันธุ์ผสมนะ แต่ดูท่าทางเป็นผู้ดีมากเลย
ดีจริงเลยเลี้ยงแมวได้ด้วย ที่บ้านมีคนแพ้แมวเลยเลี้ยงแมวไม่ได้ด้วยล่ะ
แล้วบ้านลิสานั้นไม่ได้เลี้ยงอะไรบ้างเลยเหรอ
เลี้ยงปลาเขตร้อนไว้เยอะเลยพ่อฉันชอบ แต่ว่าเล่นด้วยไม่ได้เลยน่าเบื่อ ริคุตั้งชื่อให้มันทุกตัวเลยนะ เวลาให้อาหารพวกมันจะมารวมกันดูแล้วน่ารักดี
เอ๋ แยกแยะหน้าตาของปลาออกได้ด้วยเหรอ
เปล่าหรอกไม่ได้ดูจากหน้าตาพวกมันซะหน่อย
เอ๋
ดูจากลายที่แตกต่างกันเล็กน้อยต่างหากล่ะ แต่ละตัวก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง แต่ว่ามีหมานี่ก็ดีจริงๆเลยนะ
ฉันว่ายังไงแมวก็น่าสนใจกว่ากันเยอะเลย
นี่ แล้วนี่ว่าคุงน่ะเรื่องอะไรไว้เหรอ
ผมเหรอ เออ เลี้ยงกระต่ายนะ
กระต่ายเหรอ เฮ้มีอะไรประหลาดประหลาดบ้างหรือเปล่าล่ะ
ก็
คงจะไม่ใช่กระต่ายประเภทที่คล้ายๆผีดูดเลือดเลยนะ แล้วก็กลัวกระเทียมกับแสงอาทิตย์หรืออะไรแบบนั้นหรอก
หมายความว่าไงอ่ะ
นี่ชื่ออะไรเหรอ
เอ๊ะ เออชื่อวิส
เอ๊ะชื่อเอามาจากเรื่องวิสจอมคาถาหรือเปล่าจ๊ะ
นั่นมันพ่อมดออส
แล้วมันเป็นยังไงบ้างเหรอ
ยังไงนั่นเหรอมันก็มีหูยาวๆอ่ะ
<laughs> ถ้าเป็นกระต่ายมันก็ต้องมีหูยาวอยู่แล้วนี่
เอออืมแต่ว่าหูมันตั้งได้ด้วยนะแบบเนี้ย
น่าสนใจมากเลยอยากเห็นจัง
เอามาให้ดูหน่อยสิ
แต่ว่ามันแก่แล้วนะเล่นผาดโผนมากไม่ได้หรอก
อายุกี่ปีแล้วล่ะ
เออไม่รู้สิ
ถ้าสัตว์เลี้ยงตายไปมันก็น่าเศร้าเหมือนกันนะเนาะ
ใช่ใช่นั่นสิเนาะ
แย่แล้วสิเราไม่ควรพูดเรื่องเจ้าวิสออกไปเลยเพราะว่าวิสมันจะอยู่คู่กับดาร์กตลอดเวลาเลยนี่นา แต่จะว่าไปแล้ว ถ้าคิดดูดีๆเจ้าวิสก็มีอายุมากแล้ว แต่มันก็ยังทำตัวเหมือนเด็กอยู่เลยนะเนี่ย
นี่มายิ้มแป้นอะไรอยู่คนเดียวล่ะเนี่ยแสดงว่ากำลังแอบคิดถึงใครอยู่สิใช่เปล่า
ไอ้ เอ้ยไม่ใช่สักหน่อย
นี่ก็ใกล้จะถึงฤดูว่ายน้ำแล้วนี่นะ จะถ่ายรูปพี่น้องฮาราดะในชุดว่ายน้ำให้กันแล้วกันนะ
เอ๊ะ
เนี่ยสนใจไหมอืม
ไม่ดีมั้ง
เอ้ยไม่ต้องเขินนักนะ <laughs>
ฮะ อืม ซื้อให้ดีไหมนะ วิสมีของขวัญจะให้สตรอเบอรี่อ้าว แกชอบกินใช่ไหมล่ะ เฮ้ยยังไม่ได้นะต้องรอให้แดงก่อน กินตอนนี้ก็ไม่อร่อยหรอก ต้องรอให้ผลมันเป็นสีแดงก่อนนะ ว้าว เออ เฮ้ย โผล่มาไม่ได้นะ โอ้ยรู้สึกหมู่นี้จะออกมาข้างนอกบ่อยจัง ห้ามออกมานะ ให้อยู่ข้างในแบบนั้นแหละ อยู่ข้างนอกบ้างก็ได้แต่สัญญานะว่าห้ามโผล่มาให้ใครเห็นน่ะเข้าใจแล้วนะ
วาดเก่งจริงๆเลยนะนิวะคุง
คุณฮาราดะ
ไม่เห็นต้องตกใจขนาดนั้นเลยนี่
เออโทษที
สเก็ตรูปพวกนี้เสมอๆเลยเหรอ
อืมอืม
โธ่เอ้ยไม่ต้องซ่อนหรอกนะ
เปล่ากำลังคิดจะเลิกพอดี โชคดีไปที่เขาไม่ทันได้เห็นเจ้าวิส
อ่านิวะคุงพอมีเวลามะ
เอ๊ะอืม
ช่วยมาด้วยกันหน่อยได้มะ นี่ไงล่ะดูสิ เนี่ย
เออ
เรียกว่า rope ear rabbit ไง
เหมือนเจ้าวิสมากเลย
นี่หูตั้งได้ใช่ไหมะ กระต่ายของนิวะคุงก็เป็นแบบนั้นใช่ไหมล่ะ
อืมเป็นกระต่ายที่ได้มาอีกทีก็เลยไม่รู้รายละเอียดมากนะแต่เหมือนนะ
คิดแล้วเชียวน่ารักดีนะ แต่ว่าถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ซื้อมาจากร้านแบบนี้พวกมันก็จะดูเป็นเหมือนของเล่นนะเนาะ คงไม่รู้สึกผูกพันเท่าไหร่ สัตว์เลี้ยงก็ต้องอาศัยพรหมลิขิตให้พบเจอเหมือนคนนั่นแหละนะ
อืม ตาสวยจัง คุณฮาราดะก็มีตาที่สวยเหมือนกัน
ดูมันทำท่าเขาสิ
อ่าฮะเหมือนวิสเลยนะเนี่ย
คิ้ว